คนถามกติกาค่ะว่าทำยังไงถึงจะได้เรียนซูม2จะพิเศษแน่นอน เพราะครูค่ะจะเอาวิชาที่คุณสามารถทำได้จริงนะคะ จะเอาวิชาคัมภีร์เก่านะคะ เอามาทำใหม่มิกใหม่ ให้คุณได้ใช้ง่ายขึ้น ให้คุณได้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้น ให้มันทันยุคทันสมัย 5G นะคะ รับรองค่ะว่าหลักสูตรที่ครูจะสอนคุณนะคะ ไม่ธรรมดาแน่นอน สำคัญที่สุดคือเรื่องการเงินนะคะ ใครที่ชอบเรื่องการเงิน ใครที่ชอบเรื่องแบบเงินเงินทองทองครูคะทำยังไงถึงจะรวยแบบครู ครูคะทำยังไงถึงจะสร้างบ้านมูลค่าเกือบ 50 ล้านจากเงินสดๆ ครูคะทำยังไงถึงซื้อเบนซ์เงินสดได้2คันทำยังไงถึงซื้อบ้านซื้อคอนโด4หลังเป็นเงินสดทั้งหมด ครูคะทำยังไงถึงเป็นมหาเศรษฐีเงินสด ทุกคนครูมีสอนนะคะ ไม่ต้องเชื่อค่ะ ดูจากการกระทำของครูก็แล้วกันนะคะ เพราะทุกอย่างเงินสดหมดค่ะทุกคน เพราะทั้งชีวิตของครูเป็นมหาเศรษฐีเงินผ่อนมาก่อนค่ะ ผ่อนทุกอย่างค่ะ แม้กระทั่งหม้อหุงข้าว ผ่อนทุกสิ่งจิงเกอร์เบลค่ะนะคะ ไม่ผ่อนแต่รองเท้าแตะนี่แหละนะคะ ซื้อสดค่ะ เพราะว่าราคาไม่ถึง100นะคะ นอกนั้นผ่อนหมดค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นครูค่ะ เปลี่ยนจากมหาเศรษฐีเงินผ่อนค่ะ มาโฟกัสการเป็นมหาเศรษฐีเงินสดค่ะ พูดให้คุณได้คิด สมมุติวันนี้ค่ะ เรามีเงิน1ล้านบาท แต่ถ้าเราอะค่ะ จะซื้อบ้านหรือสร้างบ้านในราคา5ล้านสมมติอะค่ะ มันไม่สุขจริงทุกคน มันไม่สุขจริง มันสุขอยู่ค่ะ ตอนซื้อเพราะเราได้ทรัพย์ มันไม่สุขจริงก็คือ คุณมั่นใจไหมล่ะ ว่าเงินล้านนั้นน่ะ มันจะงอกเงย จนสามารถทำให้คุณปลดบ้านได้ มันไม่มีอะไรบอกได้ในอนาคตเลย แต่จะดีไหมคะ ถ้าครูมีวิธีการวางแผนการเงินให้คุณมั่นใจ คุณต้องมั่นใจเบอร์ไหน คุณถึงจะกล้าซื้อบ้านราคา5ล้าน 10ล้าน 20ล้าน 30ล้าน 50ล้าน หรือบางคนซื้อบ้าน100ล้าน คุณคิดว่าเขามั่นใจเบอร์ไหน ทุกคน คุณต้องคูณไปนะว่าเขามีเท่าไหร่นะคะ คนที่สร้างบ้าน100ล้านน่ะ เขาคงไม่มี100ล้านค่ะ ฉะนั้นทุกคนคะ อย่าพลาดค่ะ ครูมีเทคนิคค่ะ เกี่ยวกับการเงิน บริหารการเงินยังไงให้ก้าวกระโดดทุกคน บริหารการเงินยังไงให้เรามีอิสรภาพ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ งั้นอย่าบอกว่าฉันรู้แล้ว ฉันไม่เรียนหรอกนะคะ อะไรที่เรารู้แล้ว เราไปรู้ให้มากขึ้น อะไรที่เรายังไม่รู้ เราเรียนรู้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คอร์สนี้ซูม2ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ ครูจะเพิ่มเติมเรื่องการเงินความมั่งคั่งให้กับคุณแน่นอน อย่าบอกว่าไม่สำคัญนะคะ บางคนขายออนไลน์มาทั้งชีวิตไม่มีเงินเก็บก็มี ขายออนไลน์มา5ปีแล้วไม่มีเงินเก็บก็มี บางคนไม่รู้จะต่อยอดเงินยังไงก็มี ถ้าเราอะค่ะ ติดกระดุมเม็ดแรกผิดอะค่ะ เม็ดต่อไปมันไม่มีวันถูกนะทุกคน แต่ถ้าวันนี้เราติดกระดุมเม็ดแรกถูกอะค่ะ เม็ดที่2 3 4 5 มันถูกทุกเม็ดค่ะ เพราะฉะนั้นมาเริ่มติดกระดุมเม็ดแรกไปกับครูนะคะ กับซูม2ค่ะ มาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะทุกคน ไม่ได้สายเลยนะคะ แล้วครูค่ะจะเป็นผู้นำด้านนี้เองนะคะ ในด้านของ คนจนก็รวยได้ คนป่วยก็รวยได้ ไม่มีข้อจำกัดค่ะ คนเรียนน้อยก็รวยได้ คนรากหญ้าก็รวยได้ ครูไม่ใช่แค่สอนคุณจากตำรา แต่ครูสอนจากชีวิตจริงๆค่ะ แล้วทำให้ทุกคนได้เห็นค่ะ ครูเป็นคนที่ชอบให้ทุกคนเห็นผลลัพธ์ เพราะมันจะเกิดความมั่นใจ ทุกคนทุกวันนี้ คนจะดูเราฟังเราเชื่อเราก็ต่อเมื่อผลลัพธ์ของเรา ไม่ใช่จากปากของเราที่เราพูดเก่ง พูดอย่างเก่งเลย พูดดีๆ พูดน่าฟังน่าฟัง แต่ไม่เกิดอะไรเลย ไม่มีผลลัพธ์อะไรให้เห็นนะคะ ครูเชื่อว่าคนที่มองเป็น เขาจะมองออกค่ะ เขาจะมองเป็น แล้วมีศรัทธา แล้วเชื่ออย่างถูกต้อง เชื่ออย่างไม่ใช่แค่ถูกใจนะคะทำไมครูต้องทำให้คุณเห็น เพราะมันคือผลลัพธ์ว่าคุณก็ทำได้ไง เข้าใจไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับฟลุกที่ครูมาเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ แต่มันเกี่ยวกับครูกัดไม่ปล่อยต่างหาก วันนี้หลายคนอาจจะคิดว่ามันฟลุกนู่นนี่นั่นไม่ฟลุกค่ะ แต่ครูกัดไม่ปล่อยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าปล่อยค่ะ ถ้าคุณยังไม่รวย เอาเป็นว่าความรวยของคุณอยู่ที่เท่าไหร่ ที่1ล้าน ที่500,000 ที่3ล้าน 5ล้าน